โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ ไขว่คว้าความสุขความสดใส ขอเพียงมีใครเอื้ออาทร
แบ่งปันรอยยิ้ม
โอ้ยโอ้ยตายละร้อนอะไรอย่างนี้เนี่ยร้อนชิบหายเลยนี่อากาศร้อนจริงๆต้องกินไอติมซะหน่อยไอติมวอลเลยนะเนี่ยอุตส่าห์ซื้อมา อันนี้ผมจะไปถูกไฟช็อตมาแล้วไงเนี่ยฮะนี่นี่เดี๋ยวโชว์ให้ดูเห็นไหมไอติมวอลนี่อย่ามาแย่งฉันนะนี่ร้อนอย่างเงี้ยมันต้องปะแป้งซะเลยลืมปะมันต้องปะแป้งอะไรมีอะไรอีกมีอะไรอีก แหม ดูสิดูสิดูสิดูฉันสิฉันสวยไหมดูสิปะแป้งก็สวยมากเลยนะโอ้โหชมขอบคุณที่ชมนะโอ้ฉันยิ้มเลยดีใจจังเลย